สวัสดีนะคะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดัดจริต Eating นะคะ ตอนนี้ดัดจริต Eating ของเรากำลังจะ comeback นะคะ วันนี้เรารับประทานสลัดผลไม้ สลัดผักนะคะ มันจะมีอยู่ สาม ชนิดด้วยกันคือแก้วมังกร แล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่น แล้วก็จะมีที่เป็นอันสีแดงๆอันนี้คือบีทรูทนะคะ วันนี้สลัดของเราจะไม่ได้ปรุงใส่อะไรเพิ่ม เราจะใส่แค่เป็นน้ำมันงาแค่นี้นะคะ เราจะใส่น้ำมันงานิดนึงเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม จริงๆตัวผักผลไม้เนี่ยมันอร่อยสดชื่นอยู่แล้วนะคะ แต่แค่เพิ่มกลิ่นและรสชาติ เราจะทานแค่นี้เอง น้ำมันงามันก็จะไม่ได้มีรสชาตินะคะ มันจะมีกลิ่นหอมๆของน้ำมันงา เราจะเคล้าผักของเราก่อนนะคะ วันนี้ที่เรากินสลัด เนื่องจากเรารับประทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นรายการดัดจริต Eating แบบสมบูรณ์แบบนะคะ เนื่องจากเรามีหมูย่างอันนี้นะคะ เราก็เลยมีสลัดเพื่อที่จะได้เป็นอาจาดหรือเป็นผักข้างเคียง หอมน้ำมันงา เราจะจิ้มกับนี่นะคะ เป็นโชยุจิ้มที่เป็นทาคุมิอายิ วันนี้เราจะไม่มีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือน้ำจิ้มสุกี้ เราจะใช้เป็นวาซาบิอันนี้นะคะ จิ้มกับเนื้อของเรา ใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะคะ เราจะจำลองการรับประทานปิ้งย่างตามสไตล์ของเรา เพิ่มความดัดจริตด้วยน้ำดื่ม เอวิยอง นะคะ เรายังคงดัดจริตอย่างต่อเนื่องเราจะมาเทสก่อนนะคะ นี่คือเนื้อของเรานะคะ ที่เราเอาไปจี่ในกระทะ เป็นเนื้อที่เราหมักกับน้ำมันงา แล้วก็ทอดใส่เนยในกระทะนอนสติ๊กนะคะ มันก็จะมีสีสันที่แบบ เป็นไม่ไหม้ เป็น charcoal charcoal บ้างนะคะ อันนี้มันเป็นเนื้อแบบสันใน มันก็จะไม่ได้นุ่มละมุนเหมือนสันคอนะคะ เนื่องจากมันไม่ได้มีชั้นไขมัน มันจะมีแต่ตัวเนื้อ มันก็จะแห้งๆกระด้างหน่อยเราก็เลยต้องหมัก แต่ถ้าเป็นเนื้อสันคอเนี่ย เราสามารถเอาไปจี่ได้เลยนะคะ อันนั้นมันจะอร่อยมาก เพราะมันมีไขมันแทรกซึม เราหมักประมาณนึงเราจะจิ้มกับซอสนะคะ พร้อมกับวาซาบิ วาซาบิกลิ่นหอมมาก รสชาติใช้ได้นะคะ แล้วเราก็มีใบไม้อันนี้นะคะ นี่คือใบโอบะ ใบละประมาณสองบาท ดูลักษณะผิวเผินคือเหมือนใบหญ้าขิว หรือใบสาบเสือนะคะ ชอบสลัดมากเลย นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีสีของบีทรูท กำลังจะพูดแรดี้ตลอด บีทรูท แตงกวาญี่ปุ่น แล้วก็แก้วมังกร ลักษณะของผักแล้วก็ผลไม้สามชิ้นเนี่ย มันจะมีความพิเศษแตกต่างกันไป ตัวบีทรูทมันก็จะมีความกรอบๆ แตงกวาญี่ปุ่นมันก็จะไม่ได้กรอบมาก มันก็จะมีความนุ่มๆหน่อย ส่วนแก้วมังกรก็จะมีความสดชื่น แล้วก็จะมีเม็ดให้เคี้ยวกรุบกรับดีนะคะมันหอมไหมนะ มันต้องจิ้มแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็กินไปแบบนี้ แล้วก็จะทำแบบฟิวชั่นนะคะ คือทานพร้อมกับพริก แล้วก็มีกระเทียมด้วย อร่อย อืม ก็จะใส่วาซาบิประมาณนี้เลยนะคะ มันก็จะเหม็นหืนฮีนประมาณหนึ่ง ต้องทน อุ้ยสลัดของเราทุกอย่างจะกลายเป็นสีชมพูโดยอัตโนมัติ เนื่องจากบีทรูทมัน มันจะมีความเป็นสีเลือดๆนะคะ น้ำของบีทรูท เยอะมากเลย อร่อย หอมน้ำมันงามากอืม อันนี้เนื้อก็จะชิ้นใหญ่มากๆค่ะ โชคดีหน่อยที่ตอนเราหมักเนื้อมันไม่ได้รสชาติแบบเค็มมาก พอเอามา มาจิ้มหรือมาจุ่มกับ โชยุทาคุมิอายิเนี่ยมัน มันก็เลยอร่อย เพิ่มความเผ็ดด้วยพริก สดชื่นมาก อืม วาซาบิขึ้นมา เผ็ดมาก อร่อย แต่กินวาซาบิมันสดชื่นนะคะ แต่ แต่แค่ระหว่างทางมันค่อนข้างที่จะทรมาน เสียงเริ่มนาสิกแล้ว กินเสร็จแล้วก็จะร้องเพลงต่อ วันนี้เรากินแบบฟิวชั่นนะคะ ใส่อันนี้ ใส่เม็ดพริก แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ อุ๊ย อันนี้จะไม่ให้โดนวาซาบิ เพราะว่ามันเผ็ดมากแล้ว อืมอืมอันจะใส่วาซาบิแบบเยอะๆเลยนะคะ เป็นก้อนเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ แรงจัง ต้องกินไปอ้าปากไป โอ้ย เราจะลองกินแบบใส่โนรินะคะ อืม อุ้ยอันนี้มันกรอบเกิน เราจะหาจิ้มแต่แบบที่มีวาซาบิ เออ อ๋อ อิ่มแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ